อืม อืมอืม พอไม่หยุดเดี๋ยวลมมันจะดันมา ฝนมาลมก็มาอีก ลมก็จะย้อนกลับมาหาเราอีก
แต่นี้เราอันนี้เราใกล้ฝั่งไหมลุง
มันยังไงล่ะ มันเข้าฝั่งแล้ว
เราเข้าฝั่งก่อนไหม
ตีตีไปสักนิดก่อน ไปดูข้างใน
ดูมองไปทางฝั่งมันครึ้มครึ้ม
คือหมดเลย คือมามาแรงเนี่ย
อืม น้ำมันจะเข้าเรือด้วยใช่ไหมลุง
กลัวลมกับฟ้าแหละ
อืม
ฝนไม่กลัว
เนาะ
เปียกไม่กลัว
อืมหนูก็เหมือนกัน
กลัวฟ้ากลัวลม อยู่ อยู่ อยู่ยังไงเอาไปจะให้เข้าป่า กดไว้เพราะว่าข้างล่างกิ่งไม้ ดึงออกมา ติดไหม ติดแล้ว ยังยังไม่ติด ยังไว้ โอ้โห สวย สวย งัดไว้เลย งัดไว้ โอ้ โอ้ยหมดแล้ว
ลุงต้องเอาสวิงซ้อนลงไปในน้ำเลยเหรอ
เอ๊ะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยอม หมาย ตั้งใจว่าหนีไม่ได้ต้องไปถึงนี่ก่อน โอ้โหใหญ่เลยใหญ่ดิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ซ้อนรอเลยไหม
สวยเลยสวยสวย ติดเด้องัดไว้งัดไว้ อย่าให้ลงเออ เดี๋ยว พอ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 จะแรงมาก โอ้โห เกี่ยวเบ็ดเดี๋ยวจะเกี่ยวเบ็ด วิ่งเลย เออสุดท้ายก็เรียบร้อย
ได้ช็อตประมาณ
ได้ได้ได้
จะใหญ่กว่าเมื่อวานนะลุง
ใหญ่กว่าดิ
อืม
สี่โลได้ตัวนี้ เบอร์เลย อืมปวดเลย
ดันดันดันเลยลุงดึงดึงเข้าตัว
เต็มเงี้ยง โอ้แรงว่ะ แรงดีมากเลย
ตัวเมื่อวานแรงกว่านี้
จับอย่างเงี้ย
ต้องให้หนึ่งเลยค่ะ
จากเคที่สี่เซนนะครับตัวนี้
นะ
วิ่งออกมาจากป่า ช็อตจัดสวยงามมากครับ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปครับ ช้อนโดยไต่ลุงสามนะครับ
จับโชว์หน่อย
ใครมาที่คลองใหญ่ครับ ลุงสามเลยครับ ที่ขนาดลุงสาม
กระเดือกแทบพังไอ้ควาย
Here we go.